ครับ บรรยากาศหลังเตยลาม่วนๆแล้วก็นี่ครับ ก็เป็นภาระของพี่ๆพี่น้องคอนวอยเฮาครับ เนี่ยครับถึงต้องฝากว่ากำลังใจ ครับ กำลังใจให้เพิ่น จั่งซี้ไหมครับ คนเบิ่งก็ม่วนโซล้มโซตายเพิ่นนี่ก็เมื่อยโซล้มโซตายคือกันนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอ้าเขายังไง
น้ำอิหยัง
น้ำมีหยัง
ซีดมาแต่พู้นเลย
ไม่น่า
บ่แม่นไหม
น้ำยังไง
น้ำหยังล่ะ โอ้ โอ้รถ ครับ นี่ครับก็อยาก มีหยังก็ ยามมาลุงมาอะไรก็อยากให้ได้พี่แล้วฮอดคอนวอยไปแล้วครับ โอ้เพิ่นเมื่อยครับ ก็ถ่ายอยู่ห่างๆครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อย ตอนนี้จักโมงแล้วเหรอ
เป็นเวลาที่
ครับ 01:46ครับ เป็นเวลาที่เพิ่นกำลัง แบบนอนนอน แล้วอันนี้ แต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่ครับ แล้วจากนี้ก็อีฮอดกรุงเทพ พู้นล่ะ แจ้ง ไว้แล้วก็ไปตั้งอยู่กรุงเทพอีกนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคนครับ หนุ่มกัด อันนี้คอนวอยรูปหล่อสุดในชัยภูมิแล้วครับเนี่ย
ยอดครับสุดยอดครับโอเคครับ
ครับทีมงานพี่เอ็ดดี้ครับ ชัยภูมิเฮา ครับ ผมขอยืนท้ายอยู่ห่างๆนี่แหละเพราะว่า เดี๋ยวนี้กีดขวางการทำงานของเพิ่น เพิ่นทำงานแข่งกับเวลาครับงานวิกกับงานเจ้าภาพก็คือ งานเจ้าภาพก็มีเวลาโดนครับก็ได้เล่นกับ3 ทุ่มอันนี้คือมันต้องเล่นกับ6 โมงแลงทุ่มนึงก็ต้องได้เสร็จสรรพทุกอย่าง5 โมงแลงนี่คือว่าต้องเสร็จทุกอย่างแล้ว ออกจากนี่ไป ออกจากนี่ไปมันก็ต้องไปแจ้งพุ่นเนาะ 7 โมงก็เริ่มตั้งกันแล้วครับ 7 โมง เวทีก็ต้องแล้วก่อนบ่าย ไฟเข้า เครื่องเสียงเข้าครับ แข่งกับเวลาอีหลี งานวิกก็สิเป็นงานที่เมื่อยแหน่ แต่ก็บ่มีทางเลือก เราต้องสู้ครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้เฮ็ดงานเบื้องหลังทุกคนครับ แบงค์น้อย
ผม
จบคลิปให้แน่
ฮะ
จบคลิปให้แน่
เอาฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมทางช่อง YouTube
เสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ ลำเพลิน Official
เสี่ยวบอสโจ ลำเพลิน Official
โอ้ย ยาวหลายเนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไครบ์กดกระดิ่งพร้อมครับผม
ครับ
พี่น้อง
ฝากติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ ได้เห็นเรื่อยๆ เนาะ ทุกบรรยากาศ
ครับ แล้วเราก็สิมาลงมาก่อแบบทำอะไรที่นี่
เราจะไปบอกเพิ่นไหม เพิ่นก็รู้จักเบิดตัว
ทำอะไรที่นี่ แต่เจ้าของบ่ฮู้ยังมาถามผู้อื่น
เออ ตัวให้จบซะดอก ไปแล้วพุ่นต่อก่อน นี่ครับ มหานัทครับ ครับ เบื้องหลังผู้เฮ็ดงาน อันนี้เบื้องหลังผู้บริหารครับ แล้วๆ ก็ต้องนั่งสู้กันครับ มื้ออื่นไปต่อจังใดน้ออีก
ลุยก็ครับ ครับ สวัสดีครับ ลุยให้สุดสาวครับพี่น้องครับ ลุยให้สุดสาว มันได้ออกมาบ้านยาวแล้วครับ เที่ยวทางให้สุดเส้น อย่าหันหลังให้คนยำ
ครับ
ต้องสู้ครับ ต้องลุยครับ แม่อยู่เคียงข้างบัดนี้ เขาสิใจเนาะแม่เนาะ
สู้ สู้ สู้
ครับ
ไม่ต้องท้อถอย
ครับ กำลังใจที่ดีที่สุดครับ
ใช่
บุญมีเอาสิได้สดอยู่แล้ว
ครับ โอเค ฝาก
อุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด เพิ่นสิว่าเนอะ
ครับ
เฮาก็ต้องฟันฝ่าให้ได้ ฟันฝ่าอุปสรรค
ครับ ฝากคลิปนี้
ฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้
ครับ ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ก็พยายามถ่ายให้เบิ่งทุกเหตุการณ์ ทันเหตุการณ์ ฝากช่องเสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ ลำเพลิน Official ครับผม